สวัสดีซาบะลาเฮน้องๆ สวัสดีกับบังหมาดอีกแล้วนะครับน้องๆ วันนี้เราเอาจุฬาซิ่งสูตรวิ่งกระจายมาครับ นี่ครับ มาส่งให้เจ้าของแล้วครับ เพราะว่าบังหมาดทำว่าวเขาติดปลายไม้ครับ แล้วตัวนี้เป็นจุฬาดึงปีกแต่ว่าดึงน้อยครับ แบบซิ่งวิ่งกระจายครับ นู่น อยู่นู่นครับ รู้เรื่องกระเบื้องร้าวแน่นอนครับ ปันพื้นนะเอาไปแข่งได้ไหมคิดว่า
แข่งได้
มันวิ่งดีไหมอะ
วิ่งดี
เนาะคล้ายๆเหลาใบเลยเนาะ ใช่เวลาโดนลมแรงมันจะวิ่งโอ้โหแต่ว่าวันนี้ลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเล่นได้ครับ นี่เราจะทดสอบบังหมัดทดสอบอยู่นานแล้วครับรออยู่ไม่มาง่ายครับ นี่ก็มาทดสอบอีกประมาณ3 วันแล้วครับทดสอบอยู่ <laughs> ไม่ร่วงครับ ดูครับ คอกี่หักเลยครับเจ้าของ
คอหมดแล้วนี่
<laughs> เจ้าของแกะคอแล้วครับ ดูครับ อยากให้ว่าวแบบไม่แกะคอก็ต้องให้สายมันทอดพื้นไงครับ แต่ถ้าว่าวชันแบบนี้มันก็ต้องแขดคอเป็นธรรมดาครับ เมื่อก่อนบังหมาดทำสายนี่ลากไปกับพื้นครับไม่แขดคอเลยครับนั่งดูปนี้บายใจครับ เลยต้นไม้ไปหน่อยเดียวแค่นั้นนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ครับมันพัฒนาไปแล้วครับนี่ขนาดลมเบาครับมันยังอยู่ได้ครับว่าวตัวนี้ถ้าไม่มีลมแล้วมันก็จะถอยลงมาเรื่อยๆครับว่าวตัวนี้จริงครับ ถอยลงมาเรื่อยๆแล้วก็จะวิ่งเห็นไหมครับเวลาจังหวะก็วิ่งครับดูครับเวลาจังหวะโดนลมดูครับดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับแล้วเดี๋ยวมาจะให้ดูคอเจ้าของครับ นะ ดูครับดูระดับสายตาก็มองแบบไหนครับนั่นเลยครับความชัน <laughs> เจ้าของยังยิ้มอยู่แล้วครับแต่ว่าโอ้โหรอยนาดแต่ว่าเวลาเอาเชือกกันไปหาซื้อเชือกเบ็ดแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเอา30 ปอนด์นะไปบอกว่าเอา30 ปอนด์นะ
ก็กี่บาทอะ
100 กว่าบาท เก็บตังค์ไว้ขอตังค์มะก็ได้ เหมือนเสียดายว่าวแหละ พอถ้าซื้อเชือกนี้นะเวลาเอาแข่งกันได้แข่งเลย ได้ใช้ประโยชน์เลย เพราะว่าบังหมาดก็จะใช้เชือกนี้แหละแข่งไว้ดีดไง เชือกอื่นมันดีดไม่ได้มันไม่ยืด เดี๋ยวไปเอาเชือกปอนด์นี่ร้านทอยนะตรงนี้ ทางไปกองม่วงนี่บอกว่าเอา30 ปอนด์นะ เอาแบบถูกๆก็ได้ ไม่ต้องแพง ไม่เกิน100นี่อันถูกๆไว้สำหรับเล่นแล้วก็ได้เล่นแล้วก็ไว้แข่งด้วย นี่เห็นไหมเราปล่อยให้เล่นอยู่3 วันแล้ว ให้นั่งเล่นอยู่วันนี้ นี่มันมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันตัวเล็กถ้าเราไม่ซูมมันจะยากแก่การมองเห็นครับ นู่นครับ หลาใบซิ่งวิ่งกระจายหางเต้าแตดแต่แปดเต้าเปื้อนครับน้องๆบอกไว้ตัวนี้ สุดยอด ขึ้นดีนัด ถ้าบังหมัดไม่ทำว่าวติดต้นไม้บังหมัดใจให้ครับพี่ อันนี้ไม่ได้ทำปลือเนาะ ทำว่าวเด็กติดต้นไม้แล้ว <laughs> เราต้องรับผิดชอบหน่อยเจงแป้ง แล้วเราก็ได้ให้ตัวดีไปเลยเพราะบังหมัดไม่เคยให้ของบ้าๆ ให้ของดีเพ ส่วนถ้าบังหมัดขายลำ50ลำ300 250ไม่มีครับ เสียใจด้วย ส่วนใครอยากมีว่าวเล่นเองลองไปหัดทำครับบังหมัดมีคลิปใน YouTube ครับ ง่ายๆครับแค่พิมพ์คำว่าบังหมัดเซียนว่าวกระบี่ครับ กูมาเฉยๆดูที่ว่ามันลงไหมเพราะเวลาแข่งไม่มีใครจับได้นะเชือกกูมาเฉยๆไม่ต้องโยกมัน ดู ไม่ลงเห็นไหม
เล็กเดียวเชือกฟาดถึงพื้นแล้ว
ไม่ลงบอกไว้เลยนี่แหละเวลาแข่งเขาจะผูกรวมกัน5ตัวนะ แล้วเขาจะเอาตัวเดียวนะก็ไม่ได้เอาทั้ง5ตัวไหนทำความสูงได้เยอะที่สุดตัวนั้นคือผู้ชนะ คัดเลือกทีละตัว รอบละ5ตัวเอาไว้ตัวหนึ่ง รอบละ5ตัวเราจะคัดไว้1ตัว
งาด
ดู เชือก แต่โดนลมนั้นรู้เรื่องดูตาเรียกบังมาดบังมาดเลยบอกแล้ว นั่นน่ะ เราก็จะเข็ดคอหน่อยแต่ถ้าเราไม่ให้เข็ดคอทุกคนเราต้องนอนเล่นว่าบังหมาดนะ นอนเล่นเราไม่ต้องเข็ดคอนะเอาเสื่อเอาสาดมาเลยนอนเล่นไปเลยไม่ต้องเข็ดคอ นี่เราถ้าเกิดได้มา meeting ตอนกลางคืนน่าร่อยนะ มา camping มาย่างปิ้งย่างแล้วก็ขึ้นว่าวกลางคืนทั้งคืนเลยนี่น่าร่อยนะ แล้วก็ฟังเสียงธนูวายวาเววาเววา ไม่แน่ไม่แน่ปีหน้ามาจัดว่า meeting กลางคืนไม่มีใครมั่ว แล้วเรามาชมเสียงธนูภาคใต้ธนูอีสาน ธนูอินโด ธนูเวียดนามเอามาให้มั่วหมดเอามาผสมไม่ดังมั่วว้ามั่ววายหมด วันนี้เราหอบพอสมควรครับเหนื่อยครับดูครับ นู่นครับว่าวเขานั่งยิ้มอยู่บายใจครับว่าวไม่ลงครับน้องๆ ทำปลือดี คันมันไม่ลงทำปลือ
ใจ
เอาลงเลย เดี๋ยวมาวัดให้น้องๆดูเพราะน้องๆขอสูตร เลนุเลนุเลนุ ขึ้นรอยแก้ตายเอาเจ้าของโชว์ตึงหน่อย ให้ใครกุมขอด เอาเจ้าของโชว์ตึงเอาลงไงเจ้าของเอาลงไง มาโชว์ตึงเดี๋ยวเรามาวัดสูตรกันเลยวัดกันกลางสนามเลยบังหมัดเอาตลับเม็ดมาแล้ว แล้วก็แจกสูตรไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเอาไปบังหมัดไม่มีสิทธิ์จะได้วัดให้เขาแล้ว นี่มาดูว่าเจ้าของโชว์ความตึงได้ไหมส่วนว่าวอยู่นู่น เอาลงแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยห่อแทงกับหลังครับ ช้าๆครับช้าๆไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแทงกับหลังเกินครับ มาดูครับเจ้าของโชว์ตึงครับเอาลงได้ไหม ขึ้นง่ายๆสไตล์บังหมาดครับเหมาะสำหรับเด็กเล่นได้ครับตัวนี้สูตรนี้ โอ้หน้าพลิกแล้วครับไม่ปลือปล่อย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 ให้มันร่วงก่อน คอยดูครับมาดูวิชาเขาครับ มาดูวิชาเขาครับว่าเขาจะขึ้นได้ไหมเมื่อกี้ก็พลิกแล้วนะ พลิกแบบว่ารีปรีนะเห็นไหมเขาขึ้นแล้วไปเดินไปหน้า เดินมา เห็นไหมเขาขึ้นต่อบอกแล้ว อย่าดึงเยอะเลยพอมันวิ่งหน้าพยายามปล่อยให้มันหย่อนก่อน พอมันพ้นกับหลังไง นั่นแหละนั่นแหละเจ๋งเจ๋ง เห็นไหม มันขึ้นได้แล้วมันก็ขึ้นจริง แล้วมันก็เล่นได้ แบบว่าเด็กเล่นได้เลยนี่เนี่ยเด็กตัวแค่นี้ครับ เล่นได้ครับ อายุกี่ปีแล้วเรา
11ครับ
11โอ้อายุเยอะแล้วแต่ว่าไม่โตครับเหลือเชื่อบางมานึกว่ายังไม่ถึง ดูครับชื่ออะไรครับ
สั้น
น้องซันครับนี่ครับเด็กนี้ มาเหมือนทุกวันเลยครับไม่เล่นบอลก็เล่นว่าวไม่เล่นว่าวก็เล่นบอลมาทุกวันครับเด็กนี้ ไม่ร้อนไม่อะไรกับเขาเลย ดูครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เจ้าของเขาจะเอาลงถึงมือได้ไหมเดี๋ยวมารอลุ้น เอาละ เอาละแล้วเกิดลงมาแต่เดี๋ยวมาวัดสูตรแล้วก็ส่งมอบให้เจ้าของไปเลยนะจ๊ะ รอชมสูตร รอเลยทุกคน ว่าตัวขนาดไหนกว้างแค่ไหนยาวแค่ไหนเดี๋ยวมารอชมช้าๆ ให้ถึงมือเลย เอ้ย ช้าๆให้ถึงมือเลย มัน โอ้แบบนั้นแหละ ว้าว <laughs> ถึงมือจริงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวัดสูตรกันเลยครับ มา โอเคครับมันเลื่อนได้ยัง โอเคเอามา ครับน้องๆบังหมัดจะแจกสูตรเพราะว่าเดี๋ยวบังหมัดก็จะมอบให้เด็กไปเลยครับตัวนี้ มาครับ เข้ามาใกล้ใช่ครับ ซูมที่เลขสุดท้ายนะครับ มาครับความยาวของไม้กระดูกกลางครับ58ครับน้องๆอันนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ58ครับ ยังเลื่อนอยู่ไหม โอเคครับ58นะครับ ส่วน ระยะช่วงอกครับ ปีกล่างกับปีกบนอยู่ที่29ครึ่งครับ มองเห็นไหม โอเค ช่วงหางครับ ระยะ ช่วงหางที่เหลือจากปีกล่างครับ17ครับ ส่วนปีกนั้นยาวเท่าไหร่ วัดเลยครับ เราร้อนมากครับวันนี้ เรามาวัดกันกลางสนามเลยครับ เรามาแจกกันกลางสนามเลยครับ ดูครับแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวบังหมัดจะหาจุดสิ้นสุดของตลับเมตรดูก่อนครับ112ครับ ปีก112ครับ ช่วงอกบังหมัดบอกไปแล้วนะจ๊ะ ส่วนหาง ดัดโค้งงอ โดยคร่าวๆนะโดยคร่าวๆ บึ๊บบึ๊บบึ๊บ หางอยู่ที่34ครึ่งครับ ข้างละนะครับ ข้างละ ส่วนหางทุกคนจะให้แคบจะให้กว้างลองดึงดูครับ ส่วนตัวนี้ก็จะกว้างๆอยู่ให้มันบานๆหน่อยนะครับ ส่วนระยะการดึงปีกครับ ระยะการดึงปีกของบังหมาด ปีกขึ้นน้อยครับเนี่ยบังหมาดวัดให้ดูครับ52ครับน้องๆนี่ครับ52ครับระยะดึงปีก ส่วนหัวสามเหลี่ยมนี้ ข้างละ3ครึ่งครับนี่ครับ3ครึ่ง แล้วก็มาฝั่งนี้3ครึ่งครับ หัวจะเล็กครับไม่ต้องใหญ่ครับ เมื่อกี้ช่วงอกก็บอกไปแล้วช่วงหางก็บอกไปแล้วน่าจะสมบูรณ์แบบครับ ส่วนสายพันธงดูให้ดีนะครับ ข้างหน้าจะต้องปรับได้ครับข้างหลังอันเดียวก็ได้ครับ นี่ครับปรับซ้ายขวาแล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องปรับได้ โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็สูตรมีเพียงแค่นี้ อ๋อ FC เกือบไปแล้วเอาหัวก่อนนี่ครับหัว แค่นี้ครับ12ครับ ช่วงอก29ครับ แค่นั้นครับรายละเอียดไม่มากไม่เยอะ แต่บอกไว้ก่อนครับอย่า เอาปลายปีกซ้อนนะครับของบังหมาดปลายปีกชนครับ นี่ครับ สวยเจ๋งเป้งอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดแลด้วยนะครับ สุดยอดสำหรับคลิปนี้บังหมาดขออนุญาตก่อน ไปก่อนครับน้องๆเอาต่อครับโอเคครับมอบไปเลยครับส่งมอบให้เด็ก ตัวนี้ครับ สุดยอดเอาไปเลยครับ FC ครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดแลด้วยครับกดแลโฆษณาแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีสบายละเฮ